พระคาถาพระพุทธเจ้าเปิดโลก นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 พุทธังอาราธนานังพระพุทธเจ้าเปิดโลกธัมมังอาราธนานัง พระพุทธเจ้าเปิดโลกสังฆังอาราธนานัง พระพุทธเจ้าเปิดโลก นะเปิดบุญโมเปิดบารมีพุทธเปิดวาสนา ถ้าเปิดจิตยะเปิดธรรม เปิดโลกเปิดจิตครอบจักรวาลด้วยนะโมพุทธายะ ยะเปิดกรรมดีถ้าเปิดงานดีพุทธเปิดโชคดี โมเปิดลาภดีนะเปิดอำนาจดี เปิดสิ่งดีๆทั้งหลายเข้ามาสู่ตัวข้าพเจ้า ด้วยนะโมพุทธายะ นะมะพะทะจะภะกะสะมะอาอุ พุทธังธัมมังสังฆัง ขออำนาจบารมีพระรัตนตรัยโปรดเสื่อมโยงบุญบารมี ทานบารมีศีลบารมีวิริยะบารมีเมตตาบารมีปัญญาบารมี วาสนาบารมีญาณบารมีฌานบารมี บารมีสิบสามสิบทัศ ทั้งหลายของข้าพระเจ้าทุกภพทุกชาติ ของข้าพเจ้าขอจงมาร่วมกันณปัจจุบันชาติ ร่วมกับบารมี ของพระพุทธเจ้าในที่นี้ นะเมตตาโมกรุณาพุทธปานีท่ายินดียะเอ็นดูมะตัวกู อะฝูงส้นทั้งหลายอุเทพพระเจ้าทั้งหลายจงเมตตา นะเปิดโศกโม่เปิดลาภพุทธเปิดทรัพย์ถ้าเปิดคลังมหาสมบัติ ยะเปิดดวงซาตาดีนะโมพุทธายะ พุทธังบังเกิดเปิดโลกโลกาพระพุทธเจ้ามาเปิดขุมทรัพย์ ธัมมังบังเกิดเปิดโลกโลกาพระธรรมเจ้ามาเปิดขุมทรัพย์ สังฆังบังเกิดเปิดโลกโลกาพระ สังฆเจ้ามาเปิดขุมทรัพย์ พุทโธอากาศกะสินั่งวิโสทายี ธัมโมอากาศกะสินั่งวิโสทายี สังโฆอากาศกะสีนั่งวิโสทายี นะมะพะทะมะพะทะนะพะทะนะมะทะนะมะพะ นะอุอุนะนะอาอะนะนะอาอะนะนะอุอุนะนะโมพุทธายะ นะโม ระเบิดมหาระเบิดนะระเบิดเปิดทาง เปิดฟ้าเปิดดินเปิดสายสิญจน์เปิดสมุทร เปิดบุญเปิดบารมีเปิดศรีวิไล เปิดอินพรหมย่อมยักษ์ม่านวานยาเทวดาทุกองค์เปิดตัวข้าพระเจ้าทุกอย่างสำเร็จ สำเร็จสำเร็จสมปรารถนา เปิดสิบหกห้องสั้นฟ้าเปิดสิบห้าสั้นดินพรหมเทพเทวดามนุษย์ ดวงทิพย์จิตวิญญาณทุกโมเราบรรดามี บารมีพระพุทธเจ้ามาเปิดโลก นะโมพุทธายะ พุทธมะอาอุนะโมพุทธายะ สหัสสะเนโตเทวินโททิพะจักขุวิโสธายี เปิด เปิดโลกเปิดถ้ำเปิดภูมิเปิดไตรเพศไตรถ้ำไตรภูมิเปิด งานนาทีนี้ ด้วยนะโมพุทธายะ มนตังยันตังสันตังวิกึงคะเลพุทโธเปิดธัมโมเปิดสังโฆเปิด จุติปาติสนธิจิตตังพระอรหังเมตตาจุติ แต่สิ่งที่ดีเกิดขึ้นเป็นเมตตากรุณาบุญรักษาพระคุ้มครองธรรมสวัสดี สิทธิลาโภนะโมพุทธายะ ยาตราย่ำดีพระศรีอริยเมตไตร มหาจักรพรรดิเปิดโลก นะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตสีสหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆยะธาพุทโมนะพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา อาคีท่านั่งวรังขันทังสีวลีจมหาเถลังอหังวันทามิทุละโต อหังวันทามิทาตุโยอหังวันทามิสัพพโส พุทธธรรมสังฆปูเสมิ พุทธนารมิตตังอหังวันทาคามามิหังพุทธนารมิตตังสหัสโกติเทวานัง พุทธลามิตตังสาธุรูปานังอิติสุขโตอรหังพุทโธนะโมพุทธายะ ปัทวีคงคาพระภูมิมิเทวาคมามิหัง นะโมสมเด็จพระพุทธบิดาองค์ประถมวิสุทธิพุทธรังสีสัมมาสัมพุทโธพระควาอิทธิธรรมปฏิหาริยการัง พุทธปฏิมังนามามิหังอหังวันทามิทุระโตอหังวันทามิทาตุโยอหังวันทามิสัพพโส สะทาโสถีพระวันตุเม อิติปิโสภะคะวาอิติสัมมาสัมพุทโธนะเยโนสิทธิภาวนะนะวะภาสิทธิโนเยนะนะเยโนนิมาตาชินะนะชิตา นะชิโนเยนะ สัพเพพุทธาสัพเพธัมมาสัพเพสังฆาภรปตา ปัจเจกานันจะยังภารังอรหันตานันจะเตเชนะละขังพันธามิสัพพโส อิเมหิสกาเรหิอภิปูสิเตหิที่ข้ายุโกโหมิอโรโคสุขิโต สิทธิกิจจังสิทธิกัมมังปิยังมะมะประสิทธิลาโภสายโยหนตุสัพพทา พุทธสินาราสาภิปาเลนตุมังนะโมพุทธายา ว่าละลุกังสังว่าตังว่าพุทธมหามณีรัตนปฏิมาการังปูเสมิ ตุติยัมปิพุทธมหามณีรัตนปฏิมาการังปูเสมิตติยัมปิพุทธมหามณีรัตนปฏิมาการังปูเสมิ เอเตนะสัจวัสเสนะมหาเตโสเจวะมหาปัญโยจะมหาโภโคจะ มหายาโสจะภาวันตุเมนิพพานัสสะปัจจโยโหตุกายเยนะวาจายามายาสามายาเจตสามาระวิชยังสุวรรณมานังมหาเตสังมหาลาภังพุทธปฏิมัง เมตตาจิตตังนามามิหังโอมมะสีสีไสยะไสยะ สัพพทุกขาอุปัฏฐวาสัพพันตารายาวินัสสันติสทาโสถีพระวันทุเม นามาระอะนะเทวะอา สทาวะจิระสมุทธวะวะวิหาเลปฏิทิตังนระเทเวหิโปสิตังปตหทังพุทธรูปังอหังวันทามิตุระโต กาเยนะวาจายะวะเจตสา มาเหสขายะเทวตายะอภิปาทิตังอิทธิปฏิหาลิกัง มังคระจินตรามะพุทธปฏิมากรังปูสามิหังยาวะชีวันจะสุกัมมิโกสุขปฏิทายะ อิเมหิสกเรหิพุทธมหานุภาโว อิเมหิสกเรหิธัมมะมหานุภาโว อิเมหิสกเรหิสังฆมหานุภาโว อิเมยันตามหาเตสามหานุภาตะสาติกามหามังคระ สัมพุทธาเนกาคุนันตานานัปปโก สัพพะทุกขังสัพพะพยังสัพพะโรคังวินาศสันติสัพพะราพังสัพพะสุขังภวันตุเม นะส่งฟ้าโม่ส่งดินพุทธส่งศีลท่าส่งสมุทรยะส่งอากาศผู้ดังแก้วคาดธรรมังแก้วคาดสังขังแก้วคลาดศัตรูไพ่พ่านวินาศสันตินักกโรกุกุสันโทสิโรมัสเซ โมกาโรโกนาคามโนพุทโธกัสสโปพุทโธจะทเวเนเต ทากาโรสีสักยะมุนีโคตโมยะกันเน ยะกาโรอริยะเมตไตรโยชิวหาทิเตปัญจพุทธานะมามิหัง พุทธบูชามหาเตชะวันโตธัมมบูชามหาปัญโย สังฆบูชามหาโภคะมโหอรหังพุทโธอิติปิโสภควานามามิหัง สีวลีจะมหาเถรังวันทามิหังมหาสีวลีเถโลลาโพโหเต มหาสีวลีเถโลราพังเมเทธาสีวลีจะมหาเถโลเทวตานรปูสีโตโสระโหปัจจยาทิเม อหังวันทามิตังสทาสีวลีจะมหาเถโรยัคคาภิปูชิโตโสระโหปัจจยาทิมเห อหังวันทามิตังสทาสีวรีจะเทระสะเอตังคุณังโสทิสวัสดิลาพังพระวันตุเมนะสาลิติสิมภาเลจะมหาเทโลสุวรรณมามาโพสนามามาวัตถุวัฏามามาพลาพลังมามาโภคะมามา มหาลาโภมามาสพเพสนาพหุสนาภวันตุเม อิเมนาสกาเลนะสีวรีเทระปูเสมิสีวรีอาราธนานังนาซาลีติสีวรีประสิทธิเมสภะลาพังสทาสถิภวันตุเม อิมินาสกาเลนะสังกัจจายนะเถระปุเสมิสังกัจจายนะอาราธนานังนะปุเนวังสังกัจจายนะปสิทธิเมมหาโภคังสุขังปัจจยาทิมมเห อิเมนาสกาเลนะอุปคุตตะเถระปูเสมิอุปคุตตะอาราธนานังจิตติลาพังจิตติสุขังอุปคุตตะปสิทธิมหาลาพังสภะสุโขภวันตุเม อิเมนาสกาเลนะคาวัมปติเถระปูเสมิคาวัมปติอาราธนานังเมตตาอุทธังอัตโทคาวัมปติปสิทธิเมเมตตามหานิยมมหาอุตสปะสเนหาภวันตุเม สีวลี สังกัจจายนะอุปคุตตะคาวัมปติจะมหาเถโลเทวตานรปูสีโตโสระโหปัจจยาทิมเห อหังวันทามีตังสาธาเอหิบูซาเอหิจิตติจิตตังอินทราปมมานังจะปูสิตังกายะวาจาจิตตังอหังวันทานะติตังพยามะ อภินังนาคาสาธุโนพันเตยะมะยะมะ อะมุหะกะสุภุนะยะคา อธิบดีนาคาวิสุทธิเทวาปูเสมิอนันตวาสุกีพุทธชงอมุขราชกาละองค์ดำ มุจลินสีสตะสุวรรณสี สุทโธนาโคเพชรภัทระเกตแก้วเก้ามณีนวรัตน์รัตนศรีรัศมีโชตอริยเมตไตโย ประสิทธิราโพนโมพุทธายะปูแสงแก้วยาเกตสุวรรณปูปินเงินยาปินทองปูอินยาเกตมณีปูพุทธช่องยาจันทิราช ลาภราโพเมตัญจมหาลาโพ นะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควานะโม โพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควาหลวงปู่ทวดปู่เสมิ นะโมโพธิสัตโตพมมะปัญโย นะโมโพธิสัตโตพรหมะปัญโย นะโมโพธิสัตโตพมมะปัญโย หลวงปู่ดูปู่เสมินะโมโพธิสัตโตพมมรังสีนามะเต นะโมโพธิสัตโตพมรังสีนามะเต นะโมโพธิสัตโตพมรังสีนามะเต หลวงปู่โตปู่เสมิ โอมคเนสายะนะมะหาโอมคัมคณปติ ปัตตเยยะนะมะหาโอมคเนสายะนะมะหาโอมคัมคณปติปัตตเยยะนะมะหาโอมคเนสายะนะมะหาโอมคัมคณปติปัตตเยยะนะมะหาโอมนะโมอุมาปรวตีมาตาสากีนะมะหาโอม โอมนะโมอุมาปรวตีมาตาสากีนะมะหาโอมโอมนะโมอุมาปรวตีมาตาสากีนะมะหาโอม โอมนมัสสิวายะโอมนมัสสิวายะโอมนมัสสิวายะโอมนารายณะโอมนารายณะโอมนารายณะโอมอหัมพรหมอัสมิโอมอหัมพรหมอัสมิโอมอหัมพรหมอัสมิโอมทรัตเตยะ ตรีโมลติสุขะนมหาโอมทรัตเตยะตรีโมลติสุขะนมหาโอมทรัตเตยะตรีโมลติสุขะนมหาโอมหนุมานะโอมหนุมานะโอมหนุมานะโอมพยาคุดกาละพานะคุดหลุดหลุดแล้วรวยนะได้เงินนะได้ทองนะเมตตาสิทธิลาโภโอมพระยาคุดกาละพานะคุดหลุดหลุดแล้วรวยนะได้เงินนะได้ทองนะเมตตาสิทธิลาโภโอมพระยาคุดกาละพานะคุดหลุดหลุดแล้วรวยนะได้เงินนะในทองนะเมตตาสิทธิลาโภ โอมชัมภาละจาเล่นในเย็นสวาหะโอมเวสะพุสะโอมชัมภละจาเล่นในเย็นสวาหะโอมเวสะพุสะโอมชัมภละจาเล่นในเย็นสวาหะโอมเวสะพุสะโอมกาลีชัยมงคล ภูมิเทวดาพระสยามเทวราชาอิติสุขโตระหังพุทโธนะโมพุทธายะปัทวีคงคาพระภูมิเทวา ท่านเจ้าทีท่านเจ้าทางเทวดาทั้งหลายขมามิหัง โอมราธนาพระเปิดโลกบารมีพระปฐมมหาจักรพรรดิ สีสีอริยะ เมตไตรยะธาพุทโมนะเปิดจิตเปิดกายเปิดจักรวาลครอบคลุมทั้งสามโลก ครอบคลุมลงมายังจิตลูก ราธนาคุณังกะโรมิราธนาคุณังกะโรมิราธนาคุณังกะโรมิประสิทธิเม ประสิทธิเมประสิทธิเม สาธุสาธุ นะมามิ หัง อิมัสสามิงมงคลจักรวาลทั้งแปดทิศ ประสิทธิจงมาเป็น กำแพงแก้วทั้งเจ็ดชั้น มาป้องกันห้อมล้อมครอบรอบทั่ว อนัตตาราชเส มานาเข เต สมันตาสัตตโย ชนะสตัสสหัสสา นิพุทธ ชาราปริเข เต ราคันตุสุรักขัน ตวน อิมัสสามิง มงคล จักรวาลทั้งแปดทิศประสิทธิ จงมาเป็น กำแพงแก้วทั้งเจ็ดชั้นมาป้องกันห้อมล้อมครอบรอบทั่ว อนัตตารานาชาเส มานาเข เต สามันตา สัตตโย ชานะสตสหัสสา นิธรรม จาราปริเข เต ราคันตุสุรักขันตุอิมัสสามิงมงคลจักรวาลทั้งแปดทิศประสิทธิจงมาเป็นกำแพงแก้วทั้งเจ็ดชั้นมาป้องกันห้อมล้อมครอบรอบทั่วอนัตตาราชาเส มานาเข เต สมันตาสัตตโยต ชนะสสะสหัสสานิปัจเจกพุทธัจจาราปาริเขเต ราคันตุสุราคันตุอิมัสสมิงมงคลจักรวาลทั้งแปดทิศประสิทธิจงมาเป็นกำแพงแก้วทั้งเจ็ดชั้นมาป้องกันห้อมล้อมครอบรอบทั่ว อนัตตาราชเส มานาเขเต สมันตาสัตตโย ชนะสสัสสหัสสา นิสังฆ จาราปาริเขเต ราคันตุสุราคัน